หนุ่มตรีชัยณรงค์หลังจากที่ลงคลิปซีนหนังสัปเหร่อที่ทำปล่อยโฮเผยเหตุการณ์จริงที่ใจสลายไม่ต่างกันเรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะถูกพูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วค่ะสัปเหร่อสตอรี่จักรวาลไทบ้านล่าสุดนี้ตรีชัยณรงค์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แสดงความเห็นหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบว่าร้องไห้ไม่หยุดหลังเจอซีนตรงที่ตรงกับชีวิตของเขาโดยตรีโพสต์เอาไว้นะคะว่า #สัปเหร่อหนังเรื่องนี้สำหรับผมคือโคตรดีเลย หลายๆซีนโคตรตรงและโดนกับชีวิตผมมากซีนที่เจิดน้ำรับโทรศัพท์ผมเนี่ยน้ำตาพังลงไปข้างในเลยนะ เหมือนกับว่าคืนวันที่5ธันวาคมตอนประมาณ5ทุ่มปีที่แล้วไม่มีผิดเลยพี่ชายโทรมาและเสียงปลายสายเองเรียกชื่อน้องและบอกว่าพ่อไม่อยู่แล้วเหมือนผมตอนนั้นคือที่สุดเลยนะเพียงแต่ว่าปลายสายของผมเป็นแม่ของผมคำนี้เลยหนูแม่ไม่อยู่แล้วนะเจิดนฤพลยายอิ่มคือมึงโคตรเก่งเลยน้องหลังจากที่หนุ่มตรีเล่าเองหลายคนเองก็มาส่งกำลังใจค่ะหนึ่งในคอมเมนต์นั้นก็คือหนุ่มเน็กนฤพลที่มาแสดงความคิดเห็นสั้นๆว่าขอบคุณหลายๆครับอ้ายฮักแพงเด้อครับพี่ชายที่ผมรัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะอย่างไรทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละค่ะ